ท่านที่เคารพครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ยังต้องถนอมหลอดลมอยู่นะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงคำแนะนำของคณะแพทย์นะครับแต่ว่าวันนี้แม้ว่าจะใช้เวลาโดยกระชับลีลา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รับประกันว่าเนื้อหาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณ เริ่มต้นออกเดิน รณรงค์ปราศัยปลุกระดม กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเทศกาลสงกรานต์ ผม ประเมินสถานการณ์แล้ว ฟันธงลงไปได้เลยว่า ภาพหลังจากนี้ในการเคลื่อนไหวของกลุ่มนายสุเทพ จะไม่มีอะไรแปลกใหม่มากมายเกินไปกว่าเดินแห่ไปแห่มาไปตามสถานที่ราชการในกรุงเทพมหานครเท่านั้น หมายความว่า ทุกวัน นายสุเทพก็จะระดมผู้คนขึ้นขบวนรถ แล้วก็ไปหน่วยงานนั้นทีหน่วยงานนี้ที โดยเฉพาะ จะเลือกเอาหน่วยงานที่ส่งสัญญาณกับผู้บริหารได้ ว่าให้ออกมาแสดงภาพต้อนรับให้ออกมาแสดงไมตรีจิตระหว่างกันเพื่อสร้างเป็นกระแส ว่าไปไหนต่อไหนส่วนราชการก็ให้การขานรับการเคลื่อนไหวนี้ ก็จะสังเกตว่าวันนี้ก็เริ่มต้นที่หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เข้าใจว่าก็จะวนเวียนอยู่กับหน่วยงานพวกนี้ครับจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ผมขอส่งคำท้าทายไปยังนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า ไอ้ที่บอกว่าวันที่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ย จะเขียนบทจบ ของสถานการณ์ บทจบหมายความว่าจะต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ฝ่ายของนายสุเทพแต่งตั้งขึ้น ผมท้าทายครับให้ประกาศมาสิครับว่าบทจบนั้นจะจบยังไงคุณมีปัญญาทำให้จบได้จริงหรือไม่หรือแท้ที่จริงแล้วเวลานี้ที่เดินกันวุ่นไปหมดเพราะหาบทจบไม่เจอคนเขาสงสัย ส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ว่าหาบทจบไม่เจอ เราจึงเห็นแต่ความมั่วแล้วก็มั่วมากขึ้น อย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเป็นพยายามกดดันให้กองทัพยึดอำนาจ พอกองทัพเพิกเฉยบอกว่าไม่รับสัญญาณไหนทั้งนั้น สุเทพเทือกสุบรรณก็ต้องประกาศตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ด้วยตัวเอง พอปรากฏว่าผู้คนสังคมเขาโวกเวกโวยวายแม้แต่ฝ่ายเดียวกันเขาก็ยอมรับไม่ได้ สุเทพก็เข้าเกียร์ถอยหลังแบบหลับหูหลับตาถอย ว่านั่นเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เท่านั้น หลังจากนั้นกลุ่มรัฐบุคคล ก็ออกมายื่นข้อเสนอซัดเปรี้ยงเข้าไปใส่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ว่าให้เป็นคนทำหน้าที่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซะ แล้วก็รับสนองพระบรมราชโองการทิศทางความต้องการเป็นถึงขนาดนั้น พลเอกเปรมก็ยังคงนิ่งเฉย หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเสนอสูตรพิสดารใดๆอีกแต่ยิ่งมีการเสนอสูตรมากขึ้นมากขึ้นก็ยิ่งเป็นการฟ้องอยู่ในตัว ว่าบทจบเนี่ยมันหาไม่ได้ มันไม่มี บทจบแบบที่นายสุเทพต้องการมีอยู่กรณีเดียวคือการยึดอำนาจแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งหมายถึงการรัฐประหาร และถ้าจบบทนั้นก็จะเป็นบทเริ่มต้นการต่อสู้ของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยทันที สำหรับประชาชน เราเขียนบทจบเอาไว้แล้วครับ ว่าประเทศนี้ ต้องปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คนไทยต้องมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน และหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศผ่านการเลือกตั้งผ่านกลไกตรวจสอบตามวิถีทางประชาธิปไตยเท่านั้นผิดจากนี้สู้ถึงไหนถึงกันแน่นอนนี่คือบทจบของประชาชน แล้วผมอยากจะฝากถึงบรรดาพี่น้องข้าราชการทั้งหลายนะครับ ว่าท่านจะมีความคิดเห็นทางการเมือง เคลิบเคลิ้มไปกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ผมเคารพว่านั่นเป็นเสรีภาพ แต่ท่านมิอาจใช้เสรีภาพทางการเมือง ในหน่วยงานในองค์กรหรือในเวลาราชการได้ และท่านมิอาจ ใช้สถานะในองค์กรของท่าน แสดงตัวเป็นฝ่ายสนับสนุน ฝากข้างทางการเมือง ก็ไม่สามารถกระทำได้ ท่านต้องอยู่ในระบบในระเบียบในวินัยในกติกา ของการบริหารราชการแผ่นดิน ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว ก็เป็นหน้าที่ที่กลไกรัฐที่มีอยู่ขณะนี้แม้จะไม่มีอำนาจเต็มร้อย ก็ต้องดำเนินการ หาไม่เช่นนั้น ประชาชนก็จะต้องจดจำบทบาทของข้าราชการเหล่านี้ ว่าท่านได้กระทำผิดระเบียบผิดวินัยอย่างชัดแจ้งร้ายแรงและวันที่บ้านเมืองกลับมาเป็นประชาธิปไตยท่านก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านทำลงไปอย่างแน่นอน ประชาชนจะไม่ลืม สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่คำขู่เข็นครับ แต่นี่เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมาย ระเบียบวินัย จะต้องเป็นระเบียบวินัยที่กำกับให้ทุกคนปฏิบัติได้ อย่างเสมอภาคกัน ท่านที่เคารพครับในระหว่างที่สุเทพเดินหาบทจบ กันอยู่นี้ เราไปมองที่ประเด็นซึ่งกำลังเป็นความหวังของฝ่ายอำมาตยาธิปไตยอยู่กันดูบ้างว่าจะล้มรัฐบาลได้ บทจบของสุเทพที่เดินหาอยู่เนี่ยนะครับ ผมเชื่อนะฮะ ว่าเดินไปเดินมาก็หาบทจบของเกมนี้ไม่ได้ แต่จะพบบทจบของตัวเอง ว่าไม่หนีก็ติดคุกแน่นอนสำหรับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ส่วนกรณี ที่เมื่อวานนี้อยู่ๆนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ก็เกิดอาการตกมัน โพสต์เฟซบุ๊กว่า คนที่หยาบคายเถื่อนถอยต่ำ และไม่น่าคบที่สุด ก็คือคนเสื้อแดงและก็มวลชนผู้สนับสนุนรัฐบาล จริงๆผมก็ได้ตอบข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็เห็นข่าวว่านายสมชัยก็อาจจะสำนึกตัวได้ หรือโดนคนเขาอบรมจนทนไม่ไหว ก็เลยกลับมาพลิกท่าทีว่าขออภัย และขอบคุณคนที่ให้คำแนะนำด้วยเหตุด้วยผล ผมเรียนว่า สิ่งที่คุณสมชัยสะท้อนออกมา ผ่านทางบทสัมภาษณ์ ผ่านทางการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ ผ่านทางท่าทีต่างๆนั้น ทั้งหมดทั้งหลายสรุปได้ชัดเจนว่ากกต.คนนี้ไร้ซึ่งความเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ กกต.คนนี้เลือกข้างทางการเมืองตั้งแต่ก่อนเข้ามาทำหน้าที่กกต.และยังคงถือข้างทางการเมืองเช่นนั้นจนปัจจุบัน วันนี้ ช่องทางสำคัญที่จะออกจากวิกฤตความขัดแย้งทางการเมือง ก็คือเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง ตามกระบวนการประชาธิปไตย การเลือกตั้ง ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติตามกฎหมาย กลายเป็นทางตัน เพราะมีตัวขัดขวางคนสำคัญ คือคุณสมชัยซึ่งเป็นกรรมการกกต.อยู่เอง ข้อเท็จจริงที่ผ่านมาสรุปได้แบบนี้ครับ แล้วเมื่อคุณสมชัย แสดงออกท่าทีชัดแจ้ง ประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์กับประชาชน กลุ่มหนึ่งอย่างชัดเจน ผมจึงมีคำถามไปถึงคณะกรรมการกกต.ทั้งสี่คนที่เหลือ ไล่มาตั้งแต่ประธาน จนถึงกรรมการอีกสามท่าน ว่าภายใต้บทบาทและการแสดงออกของคุณสมชัยแบบนี้กรรมการทั้งสี่ท่านไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยใช่หรือไม่ ท่านจะไม่มีท่าทีใดๆต่อสังคม ให้ประชาชนเกิดความสบายใจ และเชื่อมั่นการปฏิบัติงานของท่านได้ใช่หรือเปล่า การเพิกเฉย ไม่แสดงท่าทีใดๆที่เห็นต่างกับนายสมชัยออกมาเท่ากับว่ากรรมการกกตทั้งสี่ท่านกำลังยอมรับสนับสนุนและเห็นด้วยไปในทางเดียวกัน กับนายสมชัยศรีสุทธิยากรใช่หรือไม่ และถ้าหากกกตทั้งห้าคน ไปเห็นว่าคนเสื้อแดงเป็นคนหยาบต่ำถอยเถื่อนไม่น่าคบ โดยเฉพาะไปเห็นว่ากลุ่มมวลชนที่สนับสนุนรัฐบาลเป็นคนหยาบต่ำถอยเถื่อนไม่น่าคบประชาชนจะคาดหวังความเที่ยงธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ ของกกตชุดนี้ได้อย่างไร ผมอยากจะให้กรรมการกกตอย่างน้อยสี่ในห้าคน กับคุณสมชัยเนี่ยผมไม่คาดหวังแล้วนะครับ แต่สี่คนที่เหลือเนี่ยผมอยากจะให้แสดงความชัดเจนต่อเรื่องแบบนี้ ท่านเข้ามานั่งผ่านกระบวนการสรรหา มีค่าตอบแทนมีสวัสดิการมีสถานะใหญ่โต ในวันที่บ้านเมืองไร้รัฐบาลแบบนี้ท่านมีอำนาจล้นมือ มหาศาลนะครับ แต่ท่านกลับมานั่งเป็นตุ๊กตาเสียกบาล อยู่ในหน่วยงานของตัวเอง ไม่ได้แสดงออกเลย ว่านี่คือที่พึ่งที่หวังของประเทศ ที่จะฝ่าฟันวิกฤตความขัดแย้งได้ ผมก็จะรอดูนะครับ ว่ากกตทั้งหลายเนี่ย วันนี้ตกอยู่ใต้อำนาจของคุณสมชัยหมดแล้ว หรือว่าท่านยังมีความสง่างาม ที่จะแสดง ภาพลักษณ์ขององค์กรออกมาให้ประชาชนเชื่อถือ ไม่เคยมีกกตชุดไหนนะครับ ที่ทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วเท่ากับกกตชุดนี้มาก่อน โดยมีคุณสมชัยนี่แหละครับเป็นหัวหอก ผมไม่ได้ตั้งใจว่าขึ้นเวทีมาวันนี้ หมอเขาสั่งงดใช้เสียงแล้วยังจะมาหาเรื่องหาราวเขาไม่ใช่นะฮะ แต่เท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้โดยไม่พูดอะไรเนี่ยไม่ได้ จริงๆก็กลัวคุณสมชัยจะทุบเอาเหมือนกันนะฮะ เพราะคุณสมชัยแกเล่นไปถ่ายรูปเอาหน้าตัวเองใส่ นางผีเสื้อสมุทร ในท่าเงื้อกระบอง แล้วก็บอกว่าถ้าคุยกันไม่เรื่องถูกทุบ ผมก็ขออนุญาตทำตัวเป็นพระอภัยมณี เป่าปีกล่อมผีเสื้อสม